หนิง ปณิตาเกิดอุบัติเหตุ ปีเตอร์ คอร์ปเข้ามาอุ้มได้ทันก่อนจะล้ม มีประเด็นต้องให้อัปเดตกันอีกเยอะเลยทีเดียวสำหรับหนิง ปณิตา ธรรมวัฒนะ ผู้จัดละครซุปตาที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะทำให้โลกโซเชียลต้องร้อนระอุด้วยการโพสต์แคปชั่นฟาดแรงผ่าน ไอ จี จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีดราม่าครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า รวมถึงเรื่องที่เจ้าตัวเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุใหญ่เมื่อไม้กั้นรถตกกระแทกลงกลางศีรษะขณะยืนรอรถเพื่อเดินทางไปถ่ายทำรายการตามตารางคิวที่วางไว้ โดยล่าสุดขณะที่หนิง ปณิตาเดินทางมาร่วมงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดคุณมาร์คทาวินในธีม Floral Print in Luxury Brand เจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสออกมาอัปเดตสุขภาพและเคลียร์ทุกข้อสงสัยให้บรรดาสื่อฟังว่า เป็นความซวยค่ะ ต้องใช้คำว่าซวยก็คือวันนั้นหนิงออกมาจากถ่ายรายการและกำลังยืนรอรถ แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆไม้กั้นรถมันตกลงมาฟาดที่หัวหนิง ตอนนั้นมึนไปเลย และก็ต้องขอบคุณมากๆ ที่ยังไม่ได้มีโอกาสขอบคุณเลยก็คือปีเตอร์ คอร์ป เพราะเขาเข้ามาช่วยอุ้มหนิงไปขึ้นรถ สำหรับอาการตอนนั้นจริงๆ มันก็ไม่เชิงว่าหมดสตินะคะ แต่เป็นความมึนมากกว่าเนื่องจากไม้มันหล่นฟาดหัวหนิงพอดี หลังจากนั้นก็มีไปถ่ายรายการก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง พอเสร็จปุ๊บ ก็รีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ ส่วนเรื่องการรักษาจริงๆแล้วที่มันเจ็บเป็นเพราะว่ามันฟาดลงมากลางหัว แล้วก็มีเอฟเฟกต์กระทบไปถึงบริเวณหลังคอ ซึ่งหลังคอหนิงเคยบาดเจ็บมาก่อนจากการล้มเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว นั่นก็เลยทำให้หนิงมีอาการปวด ลงไปที่กลางหลังเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องดามนะคะ แค่ใส่ที่รัดคอเฉยๆ เพื่อให้หลังตรงสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์หนักมากเหมือนกันนะคะ เพราะตรงนั้นตรงที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา ไม่เคยมีใครโดนเลย ต้องเตรียมตัวไปทำบุญแล้วค่ะ ส่วนเรื่องความน่าเป็นห่วงจริงๆแล้วเป็นความโชคร้ายและความโชคดีในเวลาเดียวกัน คือพอหนิงไปหาหมอเสร็จหนิงก็เลยได้ถามถึงอาการที่ไม่มีแรงของหนิงด้วย ซึ่งอาการไม่มีแรงนี้มันเกิดมาตั้งแต่ สองถึงสาม ปีก่อน ตอนที่หนิงล้ม และหลังจากที่คุณหมอได้ทำการเช็คโดยละเอียด ก็ทำให้ทราบว่ามีเส้นเลือดจุดหนึ่งที่มันตีบ แต่ว่าไม่ได้มีอันตรายนะคะ ไม่ถึงขั้นต้องผ่า แค่ต้องไปทำกายภาพทีๆ รวมถึงทำการฝังเข็ม เพื่อให้เส้นคลาย ถามว่าทราบข่าวเรื่องของโอภักจิรากับอดีตสามีบ้างไหม สำหรับเรื่องนี้หนิงต้องขออนุญาตออกตัวว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขานะคะ และตัวพี่โอเขาก็ได้โพสต์ทุกอย่างชัดเจนแล้ว หนิงคิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาโพสต์นั่นแหละค่ะ ส่วนหนิงเป็นน้องเป็นเพื่อน หน้าที่ของหนิงก็คือการ support รวมถึงการให้กำลังใจ แต่หนิงไม่เคยไปถามว่าเรื่องเป็นมายังไง เพราะหนิงเชื่อว่า ถ้าหากพี่เขาสบายใจที่จะเล่า เขาก็จะเล่าเองค่ะ แต่เท่าที่หนิงเจอ พี่โอก็กำลังใจดีนะคะ พี่โอบอกว่าทุกคนส่งกำลังใจให้ หนิงเชื่อว่าเรื่องความเป็นครอบครัวของแต่ละคนหรือ detail ใดๆ หนิงคิดว่า มันเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของเขา ซึ่งหนิงไม่สามารถออกมาพูด แทนเขาได้ อีกอย่างพี่โอก็แจ้งเอาไว้แล้วว่า ขอพูดแค่นั้นก็คือแค่นั้น ดังนั้นเราต้องให้เกียรติสิ่งที่เขาพูดด้วย ล่าสุดก็ได้มีโอกาสได้เจอกันอย่างเมื่อวันที่เจอกันก็คือเราเจอกันเพราะว่าไปร่วมงานวันเกิดรุ่นพี่ที่รู้จัก แต่เราก็ไม่ได้คุยอะไรกันที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา